มาแล้วค่ะ นู๋อิงขอบอกวันนี้นะคะ เอ่อ หัวข้อเนี่ยมาจากว่า สงสัย สงสัยว่า ทำบุญกันมาเยอะมาก ทำสิ่งต่างๆกันมาเยอะมากนะคะ เลยอยากจะรู้ว่า บุญและบาปก็เคยเปิดไปแล้วเนาะ มันจะมีคลิปหนึ่งบุญและบาปว่าคุณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคุณยังติด เอ่อ ในเรื่องข้อไหนนะคะ ก็เลยอยากจะมาดูว่ายังมีอะไรอีกนะที่เราควรจะทำนะคะ ก็ให้เลือกไพ่ใบที่หนึ่ง ไพ่กองที่หนึ่งนะคะ กองที่หนึ่ง อ่ะ เปิดให้ดูก่อน กองที่สอง กองที่สองนะคะ แล้วก็กองที่สาม ไพ่ทั้งหมดนี้นะคะ เป็นของ เอ่อ เรียกว่าอะไรนะ ทาโร่หมดเลย เลือกเอานะคะ ตามที่ชอบ เลือกไพ่ที่ชอบเลยค่ะ เพื่อดูว่า บุญและบาปของ เอ่อ ไม่ใช่บุญและบาป บุญไหนที่เรายังต้องทำอีก หรือต้องทำเพิ่ม ทำเสริมนะคะ เนาะ อ่ะ เรามาดูกันนะคะ บุญไหนที่เรา เรายังต้องทำอีก เพราะว่าบุญและบาปเช็คไปแล้วนะ แต่อันนี้คือบุญไหนที่ควรจะทำเพิ่ม เลือกกองที่หนึ่ง สอง สามกันนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะ กองที่หนึ่งค่ะ กองที่หนึ่งเรามาดูกันว่า เราควรจะทำบุญนั้นด้านไหนเพิ่มนะคะ เพื่อเสริมตัวเองนะคะ เสริมชีวิตไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักเลยนะคะ สำหรับผู้ที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ อ่า อ่ะ เรื่องเสริมเรื่องการงาน การเงิน สุขภาพ ความรักนะคะ การงาน การเงิน สุขภาพ ความรัก การงาน เพิ่มความจริงใจเข้าไป ไพ่มันเป็นไพ่หน้ากากนะคะ ดังนั้นถ้าเสริมก็คืออยากไปไหว้พระพรหมนะคะ ท่านมีหลายหน้า ดังนั้นเราจะต้องใช้แต่ละหน้าในการทำงานให้ถูกสถานที่นะคะ เช่น ถ้าเราเจอ คนที่ควรเมตตาก็ใช้หน้าเมตตา คนที่ควรใช้หน้าดุก็ต้องดุ คนที่ควรใช้หน้า เอ่อ เมินเฉยคือนิ่งบ้างนะคะ หรือบางคน ต้องใช้หน้าที่ช่วยเขาลงมือทำต่างๆนานา ทุกคนจะมีหน้ากากประจำตัว แต่ควรจะใช้ให้เต็มให้ถูกที่ถูกการนะคะ ดังนั้นบางคนเนี่ยชอบเอาหน้าเดียวเลย บางคนก็ใจดีใจดี ใจดีจนทำลายตัวเองนะคะ บางคนก็ดุเอาดุเอาดุจนไม่รู้ว่า จะอยู่ตรงไหนแล้วเนาะ อ่า ดังนั้นการงานทำให้มันดีนะคะ เสริมตัวเองให้ดี ถ้าใครยังไม่มีการไม่มีงานที่ดีให้ลองหา เอ่อ ให้ลองไปไหว้พระพรหมดูนะคะ เสริมพระพรหมหรือแม้กระทั่งกลับไปไหว้พ่อแม่นะคะ การงานแล้วเนาะ การเงิน การเงินนี่ก็คือออกเดินทาง หรือว่าในเรื่องของไหว้แม่ย่านางรถ รวมถึงการ อ่า เรียกว่า เอ่อ ทำดวงไฟนะคะ ดวงไฟที่ตามวัดนะคะ จะช่วยให้เราเห็นช่องทางในการทำมาหากินได้ หรือแม้กระทั่งซื้อยานพาหนะนะคะ หรือถนนหนทางก็ได้ สร้างสะพาน อะไรก็ตามที่คนมีทางก้าวเดิน การงาน การงานของเราเมื่อดีแล้ว เงินมันจะได้ดีด้วย เปิดทางให้ตัวเองนะคะ ไปดูนะ ทำเรื่องของแสงไฟ ทำเรื่องของทางเดินถนนหนทางนะคะ หรือแม้กระทั่งไหว้แม่ย่านางรถ ถ้ามีความเชื่อในเรื่องนี้นะจ๊ะ อันนี้เรื่องบุญกุศลการงานการเงินสุขภาพนะคะ สุขภาพค่ะ ขอองค์พระพิฆเนศนะคะ ไหว้พระพิฆเนศนะ อ่า แล้วก็อาจจะบูชาดอกบัวหรืออะไรก็ตามศรัทธาตามถนัดเลยนะคะ อ่า จะให้ช่วยประสบความสำเร็จทุกๆเรื่องนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องที่ต้องการในเรื่องของความรักนะคะ เอ่อ ก็เรื่องสุขภาพ อืม พอสุขภาพดีอะไรก็ดี การงานการเงินสุขภาพความรักนะคะ ความรักคือการร่วมมือร่วมใจนะคะ ให้ไปทำบุญเกี่ยวกับการลงไม้ลงมือหรือการร่วมกันทำงานบ้านก็ได้นะคะ หรือการที่ชวนกันไปทำบุญก็ได้ ถ้ามีคู่นะ แต่ถ้าไม่มีคู่ให้หาเพื่อนชวนเพื่อนไปทำงานอาสา ทำงานที่มีประโยชน์ต่อสังคม หรือถ้าไม่สะดวกที่จะออกไปข้างนอก ชวนเพื่อนออนไลน์ได้ค่ะนะคะ ทุกวันนี้ตัวเราเองผู้พูดเนี่ยก็มีการทำกิจกรรมออนไลน์กัน ชวนกันเป็นกลุ่มเป็นคณะ ทำไหนทำตรงนั้นนะคะ ช่วยในเรื่องของความรัก ความผูกพัน ความสมานฉันท์นะคะ อ่าสวยจังภาพกองของคนกองที่หนึ่ง ต่อไปนะคะ คนกองที่สอง บุญในนะที่เราทำมาเยอะแล้วว่า ตัวเราเองก็ทำมาเยอะนะ อ่า อุณาโลม ที่เป็นรถอะค่ะ อุณาโลมนั่นก็ใช่นะคะ ได้ของแสงสว่างดวงไฟเพชรนะคะ กองที่สอง กองที่สองคือรูปนี้นะคะ ปึ๊บ ถ้วย กองที่หนึ่งรูปไหนนะ อ่าเมื่อกี้เนาะเขาเน้นเรื่องความรักนะคะ อันนี้น่าจะเรื่องของอารมณ์จิตใจเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า กองที่สอง กองที่สองนะคะ ควรจะทำบุญเสริมตัวเองในด้านใดบ้างนะคะ การงาน การเงิน สุขภาพ ความรัก การงานนะคะ การงานพิสูจน์หลักฐาน อ่า ถ้าถามว่าไปทำบุญเรื่องไหนนะคะ เราแนะนำว่าให้ไปทำบุญกับผู้ที่โรงพยาบาลค่ะ ที่เขามีการโรงพยาบาลนิติเวช โรงพยาบาลที่ เอ่อ ที่มีการวิเคราะห์ เช่น เอ่อ สภา ไอ้ที่งูอะ พิษงูนะคะ อ่า หรือแม้กระทั่งบุญที่เราไม่เคยทำนะคะ เออ ลองไปหานี้ดู เพราะว่ามันจะต้องสืบเสาะค้นหาหลักฐานนะคะ หรือแม้กระทั่งบุญในเรื่องของขยะรีไซเคิล หายากหน่อยนะ แต่ก็ไม่ ไม่เกินความสามารถนะคะ จะช่วยในเรื่องการ อันนี้ในเรื่องของการงานเนาะ การงานที่มันยังหาจุดมั่นคงไม่ได้อะค่ะ จะเด่นชัดขึ้นมาให้เราจับได้มั่นคงขึ้น เมื่อเหมือน มันเหมือนการที่เราได้ค้นหา เวลาพิสูจน์หลักฐานอะ เพื่ออะไร เพื่อเราได้พบข้อมูลที่แท้จริง อันนี้ก็เหมือนกันเวลาเราไปทำบุญนะตนที่เราบอกไปเบื้องต้นเนี่ย จะทำให้เราเห็นชัดเลยว่าเราควรจับงานไหนมาทำให้เป็นเงินนะคะ พองานเสร็จมาเป็นเรื่องของเงิน อย่างที่บอกจะมีเรื่องของอารมณ์เข้ามานะคะ ดังนั้นก็จะมีความแบบไม่แน่ใจเข้ามาเนาะ อ่ะ การงาน การเงิน การเงินให้บริจาคในเรื่องของเครื่อง เอ่อ เครื่อง อุปกรณ์การแพทย์นะคะ เครื่องช่วยหายใจ ระบบไฟนะคะ เตียงที่นอนการแพทย์ทั้งหมดเลยนะคะ จะช่วยในเรื่องของการเงิน เพราะว่าอะไร เมื่อเราค้นหาหลักฐานได้แล้ว เราต้องมีอุปกรณ์การหาเงินนะคะ สุขภาพค่ะ สุขภาพสองจิตสองใจนะคะ ให้ไปไหว้ เอ่อ เดี๋ยวนะ อันนี้ทำบุญในเรื่องของ เอ่อ โรงพยาบาลทั้งสองอันเลยใช่ไหมคะ อันนี้จะเป็นสองจิตสองใจ เอ่อ เห็น เอ่อ เป็นผู้หญิง อืม โอเคค่ะ ให้ไปไหว้พระแม่ธรณี เอ่อ พระแม่คงคานะคะ หรือการกรวดน้ำนะคะ การงาน การเงินสุขภาพ ทีนี้แล้วก็ให้เพิ่มในเรื่องของการบริจาคเลือดนะคะ แล้วก็เพิ่มในเรื่องของการ เอ่อ ทำบุญเกี่ยวกับน้ำนะคะ เพิ่มความอ่างเก็บน้ำ แท้งน้ำ อะไรที่มันใส่น้ำ แม้กระทั่งถ้วยน้ำ แก้วน้ำก็ได้นะคะ ช่วยในเรื่องของการ เอ่อ ทำให้มีความมั่นคง ให้สุขภาพของเราได้พบเจอหนทางในการตรวจรักษานะคะ อย่าลืมกรวดน้ำ ที่สำคัญอย่าลืมกรวดน้ำนะคะ พระแม่คงคาเนาะ อ่า การงาน การเงิน สุขภาพความรัก ความรักกลุ่มนี้ค่อนข้างโชคดีนะคะ เนื่องจากว่าอาจจะแบบว่า ในเรื่องของสุขภาพไม่ดีแล้ว เหมือน lucky in lucky in love ก็ต้อง lucky in game อะไรประมาณนี้นะคะ อย่างที่บอกปัญหาเรื่องอารมณ์โดยเฉพาะ ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องอารมณ์สุขภาพคุณมักจะแย่ แต่คุณได้คู่ดี หรือคนที่อยู่ข้างๆคุณดีนะคะ ดังนั้นออกไปใช้กิจกรรม หรือคุณจะเล่นลอตเตอรี่ก็ได้ไม่ว่ากันตามนี้เลยก็ได้ บุญไหนที่จะส่งเสริมในเรื่องของความรักของคุณ จริงๆอ่ะมันเป็นในเรื่องของการของคุณน่ะ เหมือนคุณได้สื่อสารกันอยู่แล้ว แฮปปี้กันอยู่แล้ว เพิ่มเติมก็คือลองหากิจกรรม เช่น ไปซื้อลอตเตอรี่ร่วมกันก็ได้ ไปช้อปปิ้งร่วมกันก็ได้ หรือจะไปทำกิจกรรมอะไรที่รู้ ที่ทำร่วมกันแล้วเราแฮปปี้อะค่ะ ลองไปหาดูนะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นในเรื่องของการที่ทำอะไรที่ทำร่วมกันนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลจะทำให้หัวใจคุณดีขึ้น พอสุขภาพคุณดีขึ้น อารมณ์คุณดีขึ้น คุณก็จะมีความมั่นใจ เพราะว่าไพ่เนี่ยออกมาในเรื่องของความลังเลทั้งสองใบเลย จริงๆอะมีเรื่องของอารมณ์ที่หดหู่ลังเล ไม่ ไม่มี ไม่มี ไม่มีความสดชื่นในชีวิตนะคะ ลองไปแก้ไขดูนะ ถ้ายังไม่มีคู่ก็ลองหาเพื่อน หรือเพื่อนในเฟซหรือคนที่สนิทก็ได้ค่ะ ทำออนไลน์นะคะ หรือร่วมแบบ เฮ้ยแกเปิดไพ่ออนไลน์อย่างเงี้ยนะคะ หรือการซื้อลอตเตอรี่ออนไลน์ด้วยกัน หรือว่าการที่บอกบุญในเรื่องของ เอ่อ โรงพยาบาลก็ได้ เพราะอันนี้น่าจะเป็นโรงพยาบาลนะคะ อธิษฐานดีๆ มีการอธิษฐานเข้าไปนะคะ อ่ะ ต่อไปจ้า กลุ่มที่สามดูซิ เรื่องอะไร โอ้ เรื่องการเงินนะคะ กลุ่มที่สามนี่โดนเรื่องการเงินเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะช่วยเขาได้ยังไงบ้างนะคะ ขอครูบาอาจารย์ได้โปรด เอ่อ ให้คำแนะนำนะคะ สำหรับกองที่สามนะคะ อ่า การงาน การเงิน สุขภาพ ความรัก การงานนะคะ ให้ไปให้ความรักกับบริวาร ดังนั้นถ้าคุณมีลูกคุณต้องไปเสริมให้ความใส่ใจเขา พูดจาดีๆกับเขา สั่งสอนเขา หรือแม้กระทั่งให้เงินเขา บางคนอาจจะแบบว่าจะให้ยังไงให้พอพอดีพอดี ให้ด้วยความรัก ให้ด้วยความที่แบบว่า เอ่อ ไม่ใช่ว่าแบบลูกขอเท่าไหร่ก็ให้ แต่ว่าว่าให้ด้วยความรักก็คือ อันนี้มีประโยชน์ถึงให้ อันนี้ดีกว่าเขาถึงให้ อันนี้เขาต้องการแบบไม่มากเกินไปถึงให้นะคะ ลองทำบุญกับบริวารดู หรือแม้กระทั่งสัตว์เลี้ยง บางคนอะเปย์ ไม่เอาเปย์ค่ะ เอาแค่ให้ด้วยความรักพอสมควร และมีประโยชน์กับเขา มีประโยชน์ต่อเรา การงาน การเงินนะคะ การเงินช่วงนี้อาจจะยัง เอ่อ ไม่ได้อย่างใจคิดนะคะ ดังนั้นอยากให้คุณไปเพิ่มเติมในเรื่องของการทำบุญให้กับผู้มีอุปการะคุณนะคะ หรือคนที่อายุมากกว่าคุณ คนชราพ่อคุณพ่อคุณแม่ก็ได้ไปแก้ตรงนี้นะคะ การงานการเงินสุขภาพ สุขภาพนะคะ ให้ไป เอ่อ ในเรื่องของอย่างที่บอกถ้าคุณดูกองที่สองเนาะ ก็ไปแก้เหมือนกันค่ะ คุณจะได้จับได้ถูกกรรม เรียกว่า เห็นเป็นกอบเป็นกำนะคะ ในเรื่องของ เอ่อ จิต เอ่อ อะไรนะ นิเวศ เอ่อ ที่ชันสูตรศพนะคะ บริจาคเลือด หรือแม้กระทั่งพิษงูนะคะ ลองไปดูนะ อ่ะ ต่อไปความรักค่ะ ความรัก ความรักเนี่ย ให้ไปหาในเรื่องของป้าย ป้ายต่างๆ ป้ายทางเข้า ป้ายทางออก ป้ายต่างๆนะคะ ป้าย ป้ายต่างๆอ่ะ หรือแม้กระทั่งคุณ เอ่อ สงวนวาจาที่จะพูดกับ กับคนรักก็ได้ หรือใช้คำพูดที่ดีกับคนรักก็ได้ ไม่ใช้ความแข็งแรง ไอ้แข็งกร้าวนะคะ ไปพูดกับคนรักเนาะ ดังนั้นการงานการเงินของคุณก็จะดีขึ้น พอคุณทำให้กับบริวารที่ดี คนรอบข้างที่ดี ลูกน้องที่ดี อันนี้หมายถึงลูกน้องด้วยนะ อ่ะ ลูกน้องก็จะช่วยกันคุณทำ ทำงาน ทำงานได้เงิน คุณก็สบายขึ้นนะคะ พอคุณสบายขึ้น คุณดูแลพ่อแม่คุณเพิ่มไปอีกเนาะ แล้วคุณก็จะจับเงินเป็นกอบเป็นกำ สุขภาพคุณจะมี อันนี้ไม่ได้ทายเรื่องทายนะ แต่หมายถึงเรื่องบุญนะคะ ถ้าทายก็จะเป็นอีกแบบนึง ถ้าทายในเรื่องของแต่ละไพ่ของแต่ละคนจะเป็นอีกแบบนึง แต่นี้เป็นในเรื่องของบุญให้คุณไปทำนะคะ อันนี้พอคุณ เอ่อ ทำของดูแลคุณพ่อคุณแม่เรียบร้อยเงินทองดีขึ้น คุณก็มาทำ คุณก็ต้องเหนื่อยอยู่แล้ว สุขภาพคุณก็ต้องป้องกันไว้ ก็อย่างที่เราบอกไปบริจาคเลือด นิติเวช นิติเวชนะคะ หรือบริจาคเกี่ยวกับงูอะไรอย่างเงี้ย พิษงูสวภาอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ของคนรัก ก็ไปทำกันนะ ได้ผลยังไงมาบอกกัน เพราะหลายคนเนี่ยนำไปปรับนำไปใช้ตามที่บอกตามที่เคยแนะนำไป ได้ผลกันเด้อ เด้อ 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 เออ นะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ อ่ะ กองที่หนึ่ง กองที่สอง กองที่สาม กองที่หนึ่งจะสบายสุดนะ พลังงาน กองที่สองอ่ะจะกังวลหน่อย กองที่สามคือหนักสุดก็เป็นกำลังใจให้นะจ๊ะ หนูอิงขอบอกวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแค่นี้นะคะ พบกันใหม่ในคราวหน้านะคะ ขอให้ทุกคนพบแต่ความสุขความสมหวังความเจริญ ความมีสติสัมปชัญญะจงบังเกิดขึ้นแก่ทุกรูปทุกนาม ขอให้พระนิพพานจงบังเกิดขึ้นแก่ทุกท่านทุกตนทุกภพทุกภูมิเธอ สาธุสาธุสาธุค่ะ